สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันในอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ จะสุดแล้วครับงานลอกคลอง จะสุดแล้ว ขี้เลนเยอะมากครับ ฝั่งนี้ก็ เขาไม่ให้ วางดินไปเยอะครับหรั่งเกรดเดอร์ก็ปั้นคันแต่ง slope ให้ดูดี <laughs> ให้ดูดีดูดีหรือเปล่าครับ เอฟ ซี ดูดีไหมนี่ เออ ในสายตาก็เราเน้นความไวครับ ไม่ลูบไปลูบมาหรอกครับลูบไปลูบมาก็ เสียเวลาครับ นี่ หรั่งเกรดเดอร์ก็จะจอดพักเที่ยงแล้วครับ เอา เดินรถ ให้พ้นขี้ตมก่อน จะได้ไม่เลอะขาเนาะ นี่ครับสิ้นสุดตรงนี้ครับจุดสิ้นสุด จุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้แหละ อ่าจะไปกินข้าวเที่ยงแล้วครับ ตัดเครื่องไว้ อย่างนี้แหละครับเดินไปใกล้ๆ ประมาณครึ่งกิโล <laughs> ไกลๆครึ่งกิโล เออ นี่ครับจุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ครับนี่ สิ้นสุดโครงการ ก็ ฝั่งนี้เขาไม่ให้เอาดินขึ้นครับหรั่งเกรเดอร์ก็โปะโปะ เอาเลนโปะโปะทำ slope ให้ดูดีหน่อย ให้เอาขึ้นฝั่งเดียว นี่ โอ้ฝั่งนี้น้ำเยอะ ก็หลังคันก็จะใส่หินคลุกแล้วก็ต้อง เน้นดินแห้งนะครับ เราก็ เปลี่ยนดิน เอาดิน ช่วงเบิร์มตรงนี้มากองไว้ก่อนครับ ดินแห้งๆมากองไว้ก่อน อืม ก็ยังอยู่กับสามสองศูนย์ จี ซี เหมือนเดิมครับ สามสองศูนย์ จี ซี Next Generation เอ๊ะ <laughs> Next Generation กีตาร์ ก็เหลือประมาณนี้ครับ วันนี้ก็กะจะเอาให้เสร็จครับวันนี้ เสร็จหรือเปล่า เหลือประมาณ ร้อยเมตรครับนี่จุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้แหละครับ ก็ผมว่าจะแถมให้เขาหน่อย ประมาณ สิบกว่าเมตร การทำงานหลวงอย่างนี้ถ้าทำเกินก็จะ ตรวจรับได้ง่ายครับ แต่ถ้าเกินมากก็จะขาดทุน <laughs> นู่นเดินไปนู่นแหละครับไปกินข้าวนู่นแหละ อยู่ใกล้ เจ้ามาร์คซิกซูเปอร์อยู่นู่นแหละไหน ไหนอยู่ทางไหน เห็นไหมครับนู่นไกลๆนู่นแหละ เลน ผมก็จะเอาข้ามคันมาไว้ฝั่งนี้ครับเลน ข้ามคัน มาไว้ฝั่งนี้แล้วเราก็จะ กระจายให้ เจ้าของนาไปเลยครับเป็นปุ๋ยครับ กระจายให้เขาไปเลย มันเป็นปุ๋ยเพราะว่าหลังคันเรา จะใส่หินคลุกเราก็ต้อง เน้นดินแห้งไว้ครับ ก็เปิดคันมากองไว้ เดี๋ยวหาปลาเนาะ โอ้ ก็ดูดีอยู่ โอ้ย ยังปลาคอ ปลาคอแห้ง <laughs> ปลาหลดเยอะปลาหลด เมื่อเช้าก็ป้านั่นแกก็ได้ไปเยอะเหมือนกัน
มันอยู่ เนี่ยที่คนมันมุดขึ้นมา
ไม่ได้ข้ามไปหาฝั่งนู้นบ้างบ่
เดินอยู่
อ๋อครับเดี๋ยวมันก็ ออกมาเลย อ๋อ ก็ตรงนี้ ความกว้าง ในแบบสิบสองเมตรครับ ปากคลองแต่ ตามสภาพแล้ว คลองกว้างกว่า ในแบบ ก็เอาตามสภาพไปเลยครับ ตรงนี้ลึกสามเมตรห้าสิบ หลังเกเดอร์ก็ขุดเผื่อไปเลยครับลึก กว่า ระดับ นิดหน่อย นี่ครับ ก็จะเดินไปกินข้าวครับ เอา คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ